สวัสดีครับ ผมบีนะครับจากช่อง Beeyond Channel ครับ วันนี้ผมมีวิธีการลบประวัติการค้นหาของทั้งตัว Facebook Google แล้วก็ YouTube มาฝากกัน ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆ คนคงจะมีเหตุผลส่วนตัวไม่เหมือนกันนะครับในการที่ไม่อยากจะให้ใครมาล่วงรู้ว่าเราเคยค้นหาอะไรบ้าง ก็เดี๋ยวเราไปเรียนรู้วิธีทำกันเลยครับ โอเค เราไปเริ่มจากตัวของ Facebook กันก่อนเลยนะครับ เราก็เข้าไปที่แอปของ Facebook ตามปกตินะฮะ จากนั้นให้เราไปเอานิ้วไปจิ้มที่ตรงแว่นขยายด้านบนตรงที่เสิร์ชค้นหาตรงนี้นะครับปุ๊บ อ่าพอกดเข้าไปปุ๊บมันก็จะมีประวัติการค้นหาของเราขึ้นมานะครับ ว่าเราเคยค้นหาอะไรบ้าง ทีเนี้ยเราอยากจะลบมันนะฮะให้เราไปที่ตรงนี้ครับ ตรงที่การแก้ไขทางด้านขวามือเนี่ยนะฮะเราเลือกไปเลย โอเค มันก็จะเข้ามาหน้าของการลบประวัติ มันก็จะมีประวัติที่เราเคยเสิร์ชหาเพจนั้นๆนะครับ เรียงตามวันเลยอ่าทีนี้วันที่ เจ็ด สิงหาก็คือวันนี้นะ ผมได้ค้นหาอะไรบ้าง ค้นหาสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ สมมุติว่าผมอยากจะลบนะครับ ผมก็กดลบที่กากบาทด้านขวามือได้เลยนะฮะ ลบทีละอันเลย ปุ๊บ อ่า ลบแล้วเรียบร้อยนะครับ อันที่สองอีจันอย่างเงี้ย ผมค้นหาจะลบไหม ถ้าไม่ลบหรือว่าจะไปลบวันอื่นๆนะฮะ เราก็เลือกดูว่าเราเคยค้นหาอะไรที่ไม่อยากจะให้คนอื่นเห็นนะฮะ เราก็เลือกลบได้เลยนะครับอ่าสมมุติผมจะลบอันนี้แล้วกันสำนักงานประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งปุ๊บ อ่ามันก็ถูกลบแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเผื่อว่าเราอยากจะลบทั้งหมดเลยนะฮะ เราก็เอานิ้วมาจิ้มตรงนี้เลยฮะ ล้างการค้นหา อ่าก็รอแป๊บหนึ่งนะฮะไอ้ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่า อ่าเราเคยลบหรือเปล่านะครับ ถ้ามันมีเยอะก็รอนิดนึงนะฮะ โอเค หลังจากกดลบแล้วเมื่อกี้นะครับ มันอาจจะใช้เวลานิดนึงนะ ขึ้นอยู่กับว่าประวัติของเราเยอะแค่ไหนนะครับ แล้วมันก็ทำการลบเลยทั้งหมดนะฮะ เรากดปุ๊บเนี่ย มันจะไม่มีแจ้งเตือนนะว่าจะลบไหม เรากดล้างประวัติการค้นหาปุ๊บ มันลบเลยนะฮะ มันลบทันทีเลย ทีนี้ประวัติการค้นหาของเราก็หายไปแล้วนะฮะใน Facebook โอเค จากนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปลบประวัติการค้นหาใน Google กันบ้างนะฮะ เราก็เข้าไปที่ตัวของ Google Chrome นี่นะฮะ อ่าก็เข้ามาที่หน้าจอที่เราท่องเว็บไปนะครับ การลบประวัตินะครับ เราก็ต้องเอานิ้วมาจิ้มตรงนี้ฮะ จุดสามจุดด้านขวามือบนนะฮะ โอเค แล้วเราก็เลือกที่ประวัติการเข้าชมนะฮะ อ่าพอเข้ามาปุ๊บเนี่ย มันก็จะโชว์ประวัติการเข้าชมการค้นหาเรานะว่าเราเคยค้นหาแล้วก็เข้าชมอะไรบ้างนะ ตรงนี้เราสามารถที่จะเลือกลบได้ทีละอันเลยนะฮะ เนี่ยเรากดลบได้เลยปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บเนี่ยเราลบไปเลยทีละอันนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากจะลบทั้งหมดนะ ประวัติการเข้าชมเนี่ย เราก็สามารถมากดตรงล้างข้อมูลการท่องเว็บตรงนี้นะฮะ อ่าโอเคมันก็จะเด้งเข้ามาที่หน้านี้นะครับมันไม่เหมือนใน Facebook นะใน Facebook เนี่ยถ้ากดล้างปุ๊บมันล้างเลยนะฮะมันจะไม่มีถามแต่ว่าในเว็บเนี่ยมันจะต่างกันมันจะมีถามเพราะว่ามันจะมีตัวที่จะถามก่อนว่าจะลบไหมหลายอย่างนะครับทีนี้จุดประสงค์ของเราเนี่ยเราต้องการที่จะลบประวัติการเข้าชมนะครับซึ่งก็อยู่อันแรกเนอะอันแรกนี่มันก็ติ๊กอยู่แล้วแหละก็ถูกแล้วนะครับแต่พวกคุกกี้รูปภาพรหัสบันทึกเนี่ยผมแนะนำว่าให้ติ๊กออกก่อนนะครับเพราะว่าไม่ใช่จุดประสงค์เรานะไอ้พวกนี้ก็เดี๋ยวไว้ผมมาอธิบายทีหลังแล้วกันนะครับเพราะว่าอ่ะ ยกตัวอย่างอันเดียวแล้วกันนะสมมุติรหัสผ่านที่บันทึกไว้เนี่ยสมมุติว่า เราอาจจะมีการเข้าเว็บขายของเข้าอีเมลของที่ไม่ใช่ Gmail อะฮะมันจะมีการใส่ user แล้วก็ใส่รหัสนะหรือว่าจะเข้าเกมอะไรต่างๆเนี่ยตรงนั้นเนี่ยถ้าเรามีการบันทึกรหัสผ่านไว้ใน Google นะครับมันก็จะบันทึกไว้เวลาเราจะเข้าระบบอีกทีเนี่ยมันก็จะขึ้นรหัสมาให้เลยแล้วก็กดล็อกอินเข้าไปเท่านั้นนะครับแต่ว่าถ้าเรากดติ๊กตรงนี้แล้วเราไปลบนะฮะไอ้รหัสตรงนั้นเนี่ยมันจะถูกลบออกไปด้วยนะครับเราจะต้องมาใส่รหัสผ่านใหม่เราถ้าใครลืมไม่เคยจดไว้นะครับก็เสร็จเลย <laughs> ก็ต้องไปกู้รหัสอีกนะฮะอันนี้แนะนำว่าให้เอาออกก่อนนะครับจุดประสงค์ของเราต้องการลบประวัติการเข้าชมเท่านั้นนะฮะ โอเคสมมุติว่าผมลบประวัติการเข้าชมนะฮะ ล้างข้อมูลปุ๊บกดเข้าไป โอเคเรียบร้อยแล้วง่ายๆนะครับอันนี้คือลบเอาไปหมดแล้วไม่มีประวัติการเข้าชมใดๆทั้งสิ้นหลงเหลืออยู่นะฮะ เนี่ยฮะเราลองเข้าไปดูก็ได้ประวัติการเข้าชมอ่ะไม่มีแล้วนะฮะเรียบวุฒหมดเลยนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปที่ YouTube กันต่อเลย โอเคให้เราก็ไปที่ตัวแอปของ YouTube ได้เลยนะครับอ่าพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็ล็อกอิน user รหัสของเราอะไรให้เสร็จนะฮะจากนั้นเนี่ยให้เราเข้าไปที่คลังวิดีโอด้านล่างขวานี่นะฮะ พอกดเข้าไปปุ๊บมันจะมีประวัติการเข้าชมนะฮะเราก็เลือกเข้าไปเลย พอเลือกปุ๊บเนี่ยมันจะมีประวัติของเราขึ้นมาทั้งหมดเลยที่เราเคยดูนะครับว่าเราเคยดูอะไรบ้างนะทีนี้ถ้าเผื่อว่าเราอยากจะลบนะครับทีละอันเนี่ยเราก็กดตรงนี้ได้เลยฮะจุดสามจุดทางด้านขวาของแต่ละวิดีโอนะฮะปุ๊บ อ่าลบจากดูประวัตินะฮะกดลบปุ๊บ โอเคมันก็จะลบไปแล้วไอ ของวินนี่ฮุสตันเพลงเมื่อกี้นะฮะมันก็จะไม่มีขึ้นที่ผมแล้วนอกจากผมจะไป search หาแล้วก็ไปดูมันก็จะบันทึกอีกนะฮะอันนี้สามารถที่จะเลือกแล้วก็ลบจากประวัติออกไปได้เลยนะฮะเนี่ยลบทีละอันได้เลยแต่ถ้าใครคิดว่าเสียเวลานะครับอยากจะลบทั้งหมดเลยมันก็มีตัวเลือกให้ทำเช่นเดียวกันนะฮะเราเข้าไปตรงนี้ฮะเราก็มาที่ตรงหน้าแรกก่อนนะครับทางด้านซ้ายมือเนี่ยหน้าแรกปุ๊บ อ่าจากนั้นให้เราไปที่รูปโปรไฟล์เราบนขวามือเนี่ยฮะ กดเข้าไปปุ๊บเนี่ยให้เราไปที่การตั้งค่าด้านล่างนะครับ อ่าพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยให้เราเข้าไปที่ประวัติและความเป็นส่วนตัว อ่าทีเนี้ยมันจะมีให้เลือกสองอันนะครับอันแรกคือล้างประวัติการดูนะฮะอันนี้มันก็คือล้างประวัติการ ล้างประวัติการดูของเราทั้งหมดนะฮะบางทีเราเนี่ย search หาตัววิดีโอหนึ่งนะฮะแต่ว่าไอ้ list วิดีโอที่ขึ้นมาด้านล่างเนี่ยเราก็ไปกดดูด้วยประมาณนั้นนะฮะมันก็จะถูกบันทึกไว้ว่าเราเคยดูวิดีโอนี้วิดีโอนี้ตรงนี้แหละมันมันจะลบการดูวิดีโอของเราทั้งหมดนะฮะแล้วก็อันที่สองนี่คือล้างประวัติการค้นหาก็เวลาเรากดแว่นขยายแล้วเรากดพิมพ์อะไรเข้าไปค้นหาอะไรอย่างเงี้ยอ่ามันก็จะล้างทั้งหมดเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวผมลองกดเข้าไปดูนะครับแต่ว่าผมจะไม่ลบประวัตินะ อ่าผมลองกดให้ดูปุ๊บมันจะเด้ง dialog ขึ้นมาอีกทีหนึ่งว่าคุณต้องการล้างประวัติการดูใช่ไหมมันก็จะขึ้นชื่อเราแล้วก็อีเมลเรานะฮะมันก็บอกว่ามันจะล้างประวัติของ YouTube เนี่ยออกหมดเลยนะฮะประวัติการดูทุกอย่างถ้าเราโอเคแล้วเราก็เอานิ้วมาจิ้มที่ล้างประวัติการดูได้เลยนะฮะล้างประวัติการค้นหาก็เช่นกันนะก็จะขึ้นอย่างเดียวกันเลยนะครับอันนี้มันก็จะถามอีกทีหนึ่งเพื่อความแน่ใจนะฮะ โอเค โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับง่ายๆแค่นี้เองเราก็สามารถที่จะทำลายหลักฐานทั้งหมดได้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีใครล่วงรู้แล้วว่าเราเคยค้นหาอะไรเราเคยดูอะไรอันนี้ความลับเลยนะ <laughs> โอเคครับขอบคุณที่รับชมมานะฮะยังไงฝากกด subscribe กดไลค์นะครับทั้งช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับเราก็จะมีคลิปวิดีโอดีๆมีประโยชน์แบบนี้จะนำมาเสิร์ฟให้กันเป็นประจำแน่นอนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ